สวัสดีครับ ทุกคนสงสัยว่าทำไมการย้ายเครื่องปรับอากาศแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ย เกิดการย้ายแต่สารทำความเย็นมันหายไปไหน นะครับ แล้วการเก็บกระบวนการสารทำความเย็น ที่จะไว้ในคอมเพรสเซอร์เพื่อนำการไปติดตั้งใหม่ โดยที่ไม่ต้องเติมสารทำความเย็น มันมีวิธีการแบบไหนกันบ้าง นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนและรู้จักกระบวนการการเก็บน้ำยากลับเข้าสู่คอมเพรสเซอร์ นะครับ ว่าจะมีการวิธีการแบบไหนนะครับ แล้วการเก็บเนี่ยน้ำยาในคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันสามารถเก็บได้ทั้งตั้งแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการตัวนี้นะครับ เราสามารถถอดเครื่องปรับอากาศแล้วนำไปติดตั้งอีกที่หนึ่งได้ โดยที่ไม่ต้องทำการ เติมน้ำยาใหม่ เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า มันทำแบบไหน และมีกระบวนการทำแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยครับ เอาละครับนักเรียนวันนี้เราจะมาดูการบล็อกน้ำยานะครับ หรือว่าดึงน้ำยากลับก่อนที่เราจะเกิดการถอดแอร์หรือเกิดการย้ายแอร์นะครับ อันดับแรกคือเราต้องเปิดแอร์ก่อนนะครับ เครื่องปรับอากาศให้เครื่องปรับอากาศทำงานก็คือตอนนี้นะครับ เครื่องปรับอากาศทำงานแล้วนะครับ มีพัดลมลมร้อนออกมานะครับ ได้ยินนักเรียนจะได้ยินเสียงนะครับ คอมเพรสเซอร์ดังนะแล้วก็สั่นด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดฝาตัวนี้ก่อน นะครับ เพื่อให้เห็น นะท่อน้ำยา นะครับ นักเรียนจะเห็นท่อน้ำยา นะครับ ท่อใหญ่คือท่อทางดูด ท่อเล็กคือท่อทางอัดนะครับ คราวนี้ให้เราทำการใช้ประแจหกเหลี่ยมเปิดฝามันออกมาก่อน นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวที่บล็อกน้ำยานะครับ ตัว เป็นตัว safety น้ำยานะครับ ตัวนี้จะเป็น ท่อบริการนะครับที่ต่อเช็คดู แอร์ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ในการต่อเกจนะครับ เพื่อวัดแรงดันนะครับ สีเหลืองจะต่อเข้ากับถังน้ำยา แต่วันนี้เราจะบล็อกน้ำยานะครับ อันดับแรกเราเช็ค เช็คนะครับ โดยใช้เกจต่อก่อน เวลาเราวัดน้ำยาเราจะต้องวัดตอนที่เครื่องทำงานเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแรงดันมันจะน้อยกว่า ตอนนี้นะครับ น้ำยาในระบบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ จากเราดูสารทำความเย็นแล้วนะครับ ปกติคราวนี้เราจะมาดูสารทำความเย็นนะครับ ตอนที่เราดึงน้ำยากลับนะครับ โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ในตัวปิดอ่ะเราวัดละ นะครับ ตัวนี้ใช้ประมาณเบอร์สี่นะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลย เวลาปิดนะครับ ใส่ไปที่ท่อทางอัดก่อน นะครับ แล้วก็ทำการหมุน นะครับ เพื่อปิดน้ำยาจะไม่วิ่งนะครับ น้ำยาตอนนี้น้ำยาจะดูดอย่างเดียว นะครับ อ่านักเรียนดูเกจนะ เกจจะค่อยๆลง เห็นไหมครับ อ่า พอเกจลงนะครับ จนใกล้ถึงสุดละ เราก็เตรียมตัวเลยที่จะปิด นะครับ น้ำยามันอัดไม่ได้นะครับ มันดูดอย่างเดียวนักเรียน อ่า พอมาดูดจนสุดละนะครับ เราก็ทำการปิด ในการปิดระบบเนี่ยจะทำให้การทำงานเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เราสามารถรันแอร์ได้ หนึ่งถึงสอง นาทีในการปิดวาล์วตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อปิดเสร็จแล้วเราจะทำการปิดแอร์ นะครับ ตอนนี้เป็นการเสร็จสิ้นที่น้ำยาจะดึงกลับเข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับทำการปิดวาล์วแล้ว น้ำยาทั้งหมดแล้วจะอยู่ในคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ นะครับ ต่อไปก็คือทำการถอดแอร์เพื่อทำการย้ายในการติดตั้งได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ จากการคลิปวิดีโอที่ได้ดูเมื่อกี้ก็คือการดึงน้ำยากลับหรือการบล็อกสารทำความเย็นนะครับ กลับเข้าสู่คอมเพรสเซอร์เหมือนเดิมเพื่อที่จะทำการนำไปติดตั้งใหม่ นะครับ ในที่ที่เราต้องการนะครับ โดยที่พอเราไปติดตั้งเสร็จเราจะได้ไม่ต้องใช้นะครับการเติมน้ำยาใหม่ นะครับ เป็นคลิปวิดีโอสอนการดึงหรือการบล็อกน้ำยากลับเข้าสู่คอมเพรสเซอร์นะครับ ง่ายๆเพื่อ ทุกคนสามารถนำไปใช้งานได้หรือนำไปประกอบอาชีพได้นะครับ แล้วเจอในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะลงคลิปอะไรนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ